ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การบริหารธุรกิจและการบริหารคนเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น การบริหารข้อมูลของพนักงานที่มีประสิทธิภาพ คือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้องค์กรต่างๆ สามารถบริหารจัดการบุคลากรให้เป็นไปตามนโยบายที่วางไว้ แต่การจัดการข้อมูลพนักงานที่มีจำนวนมาก คืองานที่หนัก ใช้เวลามาก และมีโอกาสผิดพลาดสูง People Plus Software ได้เล็งเห็นถึงปัญหาสำคัญข้อนี้ ในงานบริหารบุคคล รวมถึงความต้องการในการปรับตัวขององค์กรต่างๆ ในยุคปัจจุบันให้สามารถก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกที่ผันผวน และการแข่งขันทางธุรกิจที่มีสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เราจึงได้พัฒนาระบบซอฟต์แวร์บริหารงานบุคคล ที่เรียกว่า People Plus Human Capital Management เวอร์ชันสิบเอ็ด ที่มาพร้อมฟังก์ชัน การทำงาน สิบเอ็ด ระบบงานย่อย ที่สามารถรองรับการทำงานของ เอช อาร์ ได้อย่างครบถ้วน ทั้งทางด้าน เอช อาร์ Management และ เอช อาร์ Development ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนการบริหารคนให้ง่ายยิ่งขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น ถูกต้องและชัดเจนยิ่งขึ้น และช่วยให้งานของ เอช อาร์ มีเวลามากยิ่งขึ้นในการทำงานเชิงกลยุทธ์ มีความยืดหยุ่นในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น เข้าใจและเข้าถึงความต้องการของพนักงานมากยิ่งขึ้น และเพิ่มความสามารถในการปรับตัวขององค์กร ให้สามารถบรรลุวิสัยทัศน์ในการบริหารธุรกิจ และนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จ พาองค์กรของคุณก้าวสู่ความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ ด้วย People Plus เอช ซี เอ็ม เวอร์ชันสิบเอ็ด The Solution for Change.